สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปูสอนจิปาถะนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาทำการตัดเย็บกันนะคะ ซึ่งเอ่อใครอยากได้แพทเทิร์นนี้หรือว่าเพิ่งมาดูคลิปนี้นะคะ แม่ปูได้ทำการสอนการวาดแพทเทิร์นสำหรับกางเกงขาสั้นตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนะคะจะเห็นแม่ปูกำลังวัดอยู่นะคะ ที่วัดอยู่นี่คือการวัดเกรนผ้านะคะ กางเกงเนี่ยมันจะมีเกรนผ้าอยู่ตรงกลางอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำเกรนผ้าให้ตรงกับผ้านะคะ ไม่งั้น ขาจะเบี้ยวนะคะ ลายผ้าจะเบี้ยว เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังการวางผ้านิดนึงนะคะ ให้ดูที่เกรนผ้า ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้กับแม่ปูด้วยนะคะ เวลาลงคลิปเราจะได้ติดตามข่าวสารของช่องแม่ปูค่ะ ในส่วนของกระเป๋า กระเป๋าจะมีสัญลักษณ์สันทบอยู่ เพราะฉะนั้นให้เราวางกระเป๋านะ กระเป๋าข้างในของกางเกงอะนะ วางให้ติดกับสันทบของผ้าเลยกระเป๋าเราจะตัดเป็นสองชิ้นนะคะ ตอนนี้เราวางแพทเทิร์นหนึ่งชิ้น แล้วเราจะตัดออกมาอีกหนึ่งชิ้น แล้วเราก็จะ วางแพทเทิร์นอีกหนึ่งชิ้น สิ่งที่แม่ปูกำลังทำอยู่ก็คือการ วัดเผื่อเย็บนะ ซึ่งแพทเทิร์นที่เราทำกันออกมาในคลิปที่แล้วเราไม่ได้ทำเอ่อการเผื่อเย็บไว้นะคะ เผื่อเย็บก็คือปลายขากางเกงให้เผื่อเย็บประมาณสัก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็รอบข้างนะ ข้างสะโพกก็หนึ่ง หนึ่งเซนค่ะ เอวก็หนึ่งเซนนะคะ เป้าหนึ่งเซน แล้วก็เออตะเข็บข้าง ตะเข็บกลางเป้าก็คือ หนึ่งจุดห้า เซน ให้เผื่อตะเข็บทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังเลยนะคะ ผ้าที่ใช้เป็นผ้าฮานาโกะ ใครที่อยากได้ พิกัดผ้าเดี๋ยวแม่ปูจะปักลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มตัด ทุกชิ้นออกมาให้ครบหมดทุกอันเลยค่ะ กรรไกรที่แม่ปูใช้อยู่เป็นกรรไกรตัดผ้ายี่ห้อซิงเกอร์นะคะ ตัดผ้าออกมาแล้วอย่าเพิ่งดึงกระดาษ อย่าเพิ่งดึงแพทเทิร์นออกจากผ้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการกลิ้งลายอีกรอบนึงค่ะ เราจะทำการกลิ้งลายของกระเป๋าชิ้นแรกก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราดึงแพทเทิร์นออกเลยเนี่ยนะเราจะไม่สามารถที่จะกลับมากลิ้งลายได้พอดีนะ เพราะฉะนั้นเรากลิ้งลายกระเป๋าไว้ก่อนเลยก่อนที่เราจะเอากระดาษแพทเทิร์นมาตัดกระเป๋าใบที่สองค่ะ ชิ้นนี้เป็นสาบกางเกงนะคะ สาบกางเกงเราก็วางผ้าตามเกรนผ้าได้เลยนะ เราสาบกางเกงจะมีสองชิ้นชิ้นหน้าและชิ้นหลัง ถ้าเกิดว่าเราทำสาบกางเกงมาแล้วเรายังไม่ได้ทำการเผื่อเย็บให้วัด เผื่อเย็บในผ้าได้เลยข้างละหนึ่งเซนค่ะ เสร็จขั้นตอนการตัดเราก็จะมาถึงขั้นตอนการลอกลายค่ะ ลอกให้หมดทุก สัดส่วนทุกลายทุกเส้นที่เรา ได้ทำการ วาดแพทเทิร์นไว้นะคะสำหรับมือใหม่นี้มีความจำเป็นมากที่เราจะต้องลอกลายให้ครบนะคะ อย่าให้หลงลืม เพราะว่าถ้าเราหลงลืมแล้วเราจะงงเส้นค่ะ ไม่รู้ว่าเราจะ วาดตัดหรือว่าเย็บเส้นไหน อย่าลืมลอกตรงเกล็ดด้วยนะคะ ถ้ามีกระเป๋าก็ให้ลอกลายกระเป๋าออกมาให้ครบ ทุกเส้นเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการเย็บนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำสำหรับใครที่ไม่ได้มีจักรโผง เราสามารถที่จะใช้รอยเอ่อ เลขซิกแซกนะคะ ลายซิกแซกในการ ซิกแซกริมขอบผ้าได้เลยนะ แม่แม่ปูใช้จักร Brother จี เอส สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ พี เราสามารถที่จะใช้ ลายหมายเลขสามในการซิกแซกขอบได้เลยเพื่อนๆนะคะ ก็นำกางเกงที่ นำผ้าที่เราตัดได้มาซิกแซกทั้งหมดเลยค่ะ ขอบเอว ขอบสะโพกข้าง ขอบสะโพกหน้า แล้วก็รวมถึง รวม รวมถึงสาบด้วยนะคะ เราจะซิกแซกให้หมดนะ กระเป๋าเราก็เอามาซิกแซกให้หมดเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็คือวิธีการเย็บเกล็ดค่ะ กางเกงที่เราทำจะมีทั้งเกล็ดชิ้นหน้าและเกล็ดชิ้นหลัง เราจะต้องเย็บให้หมดทุกชิ้นค่ะ รวมถึงเกล็ดของสาบกางเกงด้วยนะคะ วิธีการเย็บเกล็ดก็คือเราจะพับนะคะเข้าหากันตามรูปภาพที่ แม่ปูกำลังทำอยู่เลยนะ แล้วเราไม่ต้องย้ำปลายเกล็ดนะคะ ย้ำแค่ต้นเกล็ดอย่างเดียว ปลายเกล็ดให้เราเหยียบ เหยียบจากเหยียบฝีเข็ม เลยมาได้เลยนะคะ แต่ว่าให้เราอ่ะทิ้งปลายด้ายให้ห่างๆหน่อย อย่าตัดปลายด้ายจนสั้นเกินไป เกล็ดจะไม่สวยนะคะ ทิ้งปลายด้ายห่างๆแบบนี้นะ แต่เราไม่ต้องย้ำปลายเกล็ดนะคะ ทำทั้งหมดทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังแล้วก็สาบด้วยค่ะ เราจะเย็บสาบติดกันทั้ง สี่ชิ้นเลยนะคะ เพื่อว่าเวลาเราเอาไปใส่ขอบกางเกงสาบกางเกงเนี่ย มันจะได้ต่อกันเป็นชิ้นเดียวกันค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาเย็บกระเป๋ากันค่ะ โดยการวัดจากปากกระเป๋าลงมา สามเซนติเมตร แล้วหลังจากนั้นจาก สามเซนติเมตร เราจะวัดลงไปประมาณหก เออ ประมาณ สิบหก เซนติเมตร เพื่อที่จะให้เราสามารถเอามือเนี่ยล้วงเข้าไปในกระเป๋าได้ นะคะ ขอบกระเป๋าวัดลงมา สาม เซน แล้วจาก สาม เซนลงไป สิบหก เซน หลังจากนั้นเราก็ทำการเย็บ ตรงขอบที่เรา วัดเมื่อสักครู่นี้จาก สาม เซน แล้วก็ สิบหก เซน ดูตามแม่ปูทำได้เลยค่ะ เอากางเกงชิ้นหน้าที่เป็นรอยกดกระเป๋าเอามาประกบกับกระเป๋า แล้วเราก็ เย็บในส่วนที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะตอนนี้นะคะ ตามที่แม่ปูกำลังทำสัญลักษณ์อยู่ กางเกงชิ้นหน้านะคะ ตัวที่เป็นมีรอยกดกระเป๋า รอยที่เป็นลูกกลิ้งอะค่ะ เอามาวางเย็บกับคู่กับกระเป๋า ในส่วนของตรงนี้เพื่อนๆไม่ไม่งงนะคะ เราจะคลิปตรงมุมด้านในของการเย็บเมื่อสักครู่นี้นิดนึงนะคะ ไม่ต้องถึงกับเออคลิปไปจนถึงได้ด้านในนะ เพราะว่าเวลาเราคลิปแล้วเราจะพลิกผ้าด้านถูกออกมา แล้วก็พับส่วนที่เราคลิปเมื่อสักครู่นี้พับขึ้นมาให้เป็นมุมฉาก แบบที่แม่ปูกำลังทำอยู่นะตรงนี้นะคะ ใช้เข็มหมุด กลัดไว้หรือว่าใช้คลิปหนีบไว้เพื่อที่จะให้เป็นมุมฉากง่ายต่อการเย็บมากขึ้น เราจะทำทั้งสองด้านเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะเย็บล้มตะเข็บที่พาดด้านถูกอีกหนึ่งครั้งสำหรับเป็นตัวกระเป๋า เย็บตามสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ตามที่แม่แม่ปูกำลังทำอยู่เลย เราจะทำแบบนี้ทั้งกระเป๋า กระเป๋าทั้งสองข้างเลยทั้งด้านซ้ายและด้านขวา อีกกระเป๋าอีกใบหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการเย็บที่ก้นกระเป๋า นะคะ ก้นกระเป๋าก็จะมีรอยลูกกลิ้งที่เรากลิ้งไว้ อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเย็บตามรอยกลิ้งได้เลยนะคะ ก็ ไปทำกันเลยค่ะ คลิปที่ก้นกระเป๋า ให้ไม่ต้องถี่มากห่างกันประมาณสัก หนึ่งเซนเอ้ยครึ่งเซนก็ได้เอ้ยหนึ่งเซนครึ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะทำการกลับกระเป๋าด้าน นอกออกมา แล้วก็ทำการเย็บล้มตะเข็บที่ก้นกระเป๋าอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราไม่คลิปเวลาเราพับเข้ามามันจะไม่เป็นทรงที่เราต้องการนะคะ การคลิปก็คือทำให้การ เอ่อกลับกระเป๋าออกมาเป็นอะไรที่ดูสวยงามดูเป็นทรงนะคะ นี่เราจะทำการเย็บล้มตะเข็บอีกครั้งหนึ่งที่ก้นกระเป๋าค่ะ เย็บเก็บ มุมกระเป๋าที่ด้านบนตรงขอบกางเกงลงมา จนถึงเอ่อขอบกระเป๋าด้านล่างนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเย็บลงมาเยอะ ก็ทำทั้งด้านบนกระเป๋าแล้วก็ด้านล่างของกระเป๋าเพื่อยึดกระเป๋า ให้ดูเป็นรูปเป็นทรงค่ะ ตอนนี้กระเป๋าที่ตัวชิ้นหน้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราจะใช้ กางเกงที่เป็นกางเกงชิ้นหลัง นะคะ ชิ้นหลังเอามาประกบกับชิ้นหน้า โดยใช้ผ้าด้านถูกกับผ้าด้านถูกประกบเข้าหากัน แล้วเราจะทำการเย็บขอบ เย็บข้างสะโพก เย็บข้างสะโพกไปจนถึงเอ่อรอบปลายขาเลยนะ วิธีการเย็บข้างสะโพกจะต้องระมัดระวังขอบกระเป๋าที่เราเย็บด้วยนะคะ เราจะต้องใช้นิ้วนะคะในการสัมผัสดู ถ้าเราเย็บเลยเข้าไปในเย็บขอบปากกระเป๋าเข้าไปด้วยเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้มือล้วงเข้าไปในกระเป๋าได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการเย็บตรงปากกระเป๋านิดนึงนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือตะเข็บด้านในขาที่อยู่ตรงเป้าเราก็เย็บด้วยนะคะเราจะทำทั้งหมดสองชิ้นค่ะทั้งกางเกงชิ้นหน้าและชิ้นหลังขาซ้ายขาขวาเราจะทำทั้งหมดเลยค่ะทำเหมือนกันเลยค่ะ ต่อมาเราจะมาเย็บ รอบปลายขากันค่ะเม้มพับเข้ามาสามทบแล้วก็เย็บได้เลยนะคะตรงนี้ถ้าใครเผื่อไว้น้อยเผื่อไว้หนึ่งเซนเนี่ยอาจจะเย็บยากนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นแม่ปูแนะนำว่าให้เผื่อไว้สักประมาณหนึ่งเซนครึ่งถึงสองเซนนะเพราะว่าเวลาเราพับขาเข้ามาข้างในเนี่ยมันจะได้ดูสวยงามแล้วก็เย็บง่าย อันนี้คือขากางเกงที่เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะเอาขากางเกงทั้งสองขาที่เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาทำการเย็บเป้า วิธีการก็คือเราจะเอาผ้าเอาขาด้านถูก นะคะใส่เข้าไปในขาด้านผิดของกางเกง เพื่อนๆตรงนี้ไม่ไม่งงนะคะผ้าที่วางอยู่ตรงนี้คือผ้าด้านผิดแล้วก็เราก็กลับตะเข็บผ้าด้านถูกขึ้นมาอีก ผืนหนึ่งชิ้นหนึ่งแล้วก็ประกบกันที่เป้าเราจะให้เป้ากางเกงตรงกันนะคะเราจะมาดูที่เป้ากางเกงก่อนนะคะเราจะต้องให้เส้นเป้ากางเกงนั้นตรงกันนะคะก่อนที่เราจะไปดูตรงอื่นนะคะให้ดูที่เป้ากางเกงก่อนนะพอมันตรงกันแล้วเราก็ใช้เข็มหมุดกลัดไปที่เป้าเลยค่ะ เราจะเย็บในส่วนของเป้าหน้าส่วนเป้าหลังชิ้นหลังที่เราทำการมาร์กซิปไว้เราจะไม่เย็บนะคะส่วนที่ติดซิปเราจะไม่เย็บนะเราจะเย็บถึงแค่กางเกงชิ้นหน้าที่ไม่ได้มีซิปเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเย็บดูเราต้องดูก่อนนะคะว่าตรงชิ้นไหนคือชิ้นหน้าชิ้นหลังนะซึ่งแม่ปูเองก็ผิดพลาดบ่อยอยู่พอสมควรนะคะเย็บซิปอยู่ตรงข้างหน้านะคะก็เลยอาจจะต้องเตือนสำหรับคนที่มือใหม่นะคะในการเย็บกางเกงเนาะเพราะฉะนั้นก็วิธีการดูยังไงว่าว่าซิปอยู่ตรงข้างหน้าข้างหลัง นะเราสามารถที่จะกลับตะเข็บผ้าออกมาดูก่อนได้ดูที่กระเป๋าค่ะนะคะถ้ากระเป๋าอยู่ข้างหน้านะคะเราก็จะทำสัญลักษณ์ไว้ว่าเออเส้นขอบเป้าตรงนี้คือชิ้นหลังเราจะเอาไว้เย็บซิปนะคะซิปจะได้ไม่ผิดพลาดซิปจะได้ไม่หันไปอยู่ด้านหน้านะอันนี้ก็คือข้อควรระวังนิดนึงสำหรับมือใหม่นะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำการเย็บซิป ซิปที่เราใช้จะเป็นซิปซ่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเย็บซิปเราต้องเปลี่ยนตีนผีให้เป็นตีนผีเย็บซิปซ่อน ซะก่อนนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการเย็บซิปซ่อนยังไงนะ แม่ปูได้ทำคลิปสอนวิธีการเย็บซิปซ่อนอย่างละเอียดไว้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะสำหรับใครที่อยากจะดูวิธีการเย็บซิปซ่อนนะคะ ส่วนคลิปนี้แม่ปูก็อาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดในเรื่องของการเย็บซิปซ่อนอะไรมากนัก แค่จะทำให้ดูว่า กางเกงตัวนี้เราเราใช้การเย็บซิปซ่อนนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่แม่ปูได้ได้เนาไว้เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากนั้นเราก็เย็บซิปซ่อนทั้งสองด้านเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาเย็บสาบกันนะคะ ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วย เพราะว่าแม่ปูเองลืมอัดคลิปไว้ตอนที่เราประกบสาบเข้ากับขอบกางเกงนะคะ การประกบสาบเข้ากับขอบกางเกงก็ไม่ได้ยากอะไรค่ะ เพียงแค่ว่าเราให้ช่วงที่เป็นเกล็ดอะค่ะ มันตรงกันนะคะ ทั้งเกล็ดข้างหน้าแล้วก็เกล็ดเกล็ดข้างสะโพกนะคะ ให้ให้ตรงกันแค่นั้นเองค่ะ เราก็เย็บนะคะ ตามรอยที่เรากลิ้งไว้ได้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีการเย็บสาบนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน เกือบจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเย็บกางเกงแล้วค่ะ เราเดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายในการเย็บกางเกงกันแล้วนะคะ ใครที่อยู่กับแม่ปูจนถึงคลิปนี้นะคะ สุดท้ายนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะสำหรับวิธีการนี้นะคะ เราจะมาทำการล้มตะเข็บขอบเอวกันค่ะนะคะ ก็ให้เรานะคะพลิกสาบขึ้นมาด้านถูกนะ แล้วเราก็เออเย็บนะคะ ล้มตะเข็บไปที่สาบเอ่อไปที่ผ้าด้านที่มันเป็นสั้นๆนะคะ เราจะไม่ล้มตะเข็บด้านกางเกงนะคะ เราจะล้มตะเข็บไปทางด้านสาบนะ ก็วิธีง่ายๆนะคะ แค่นี้เองนะ เราจะเว้นระยะห่างฝีเข็มนะคะ ระหว่างรอยต่อเนี่ยประมาณสัก หนึ่งมิลหรือว่าสอง สองถึงสามมิลก็ได้นะคะ ถ้าเป็นตัวจาก จี เอส สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ พี เนี่ย ให้เราปรับฝีเข็มห่างนะคะ ไป ไปที่ปรับความห่างของฝีเข็มเนี่ยไปที่กึ่งกลางค่ะ มันก็จะพอดีกับตีนผีนะคะ ที่เราวางลงไปกับ ตัวการเย็บตะเข็บ เอ่อ เย็บล้มตะเข็บตรงนี้นะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกางเกงขาสั้นนะคะสำหรับการคลิปตัดเย็บในคลิปนี้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะ ถ้าผิดพลาดประการใดตรงไหนนะคะ แม่ปูต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแม่ปูเองก็เป็นมือใหม่ในการตัดเย็บเหมือนกันนะ ขอให้ทุกคนนะคะ ตัดเย็บอย่างมีความสุขนะสำหรับเป็นทั้งมือใหม่แล้วก็มืออาชีพนะคะ ที่เข้ามาดูเนาะแล้วก็แม่ปูก็เป็นกำลังใจให้กับใครที่กำลังฝึกหัดในการตัดเย็บนะ ทุกอย่างมันคือการฝึกฝนนะคะ มันคือการเรียนรู้ผิดพลาดไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้เรื่อยๆได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ